งล่ำเขียนให้ลูกให้หลานสามตัวตรงๆ สองตัว เลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวรางวัลที่หนึ่งนะพอเด้อ นิมนต์ นิมนต์นิมนต์นิมนต์ นิมนต์นิมนต์องค์ใดสิมาองค์ใดบ่ตัวคือเอาองค์นั้นนะพอเด้อ เอาองค์บ่ตัวเด้อ
มับบ่ละพ่อ นั่งกัน
มาพี่ปั๊บ เอามาอย่าให้ได้เอิ้นเอามานี่
นั่งลงนั่นละ บ่มีที่แม่
นิมนต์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 เด้อพอเด้อ พอแปลน้ำหอมมาดู
บ่ได้นั่ง
นิมนต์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  ขอเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวตรงๆรางวัลที่หนึ่งนะพอเด้อ
บอกเลยนะคะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณ ที่มาของเบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์แก้บน แก้บน นิมนต์นิมนต์
สามตัวเด้อพอเด้อ สามตัวนาคเล่นน้ำเด้อพอเออสามตัวเด้อพอเด้อ นิมนต์นิมนต์ นิมนต์นิมนต์ สามตัวตรงๆ นิมนต์องค์ปู่พญาศรีสุโธมาประทับร่างแม่ เบิกทรัพย์ขอสามตัว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาน้ำมาใส่ขันด้วยครับ เอาน้ำใส่ขันมาน้ำใส่ขันมาเร็วๆเอาขันไปใส่น้ำมาเร็วๆนิมนต์นิมนต์นิมนต์องค์ปู่องค์ยาปู่สิปู่ศรีสุโธแม่ยาปทุมมา นิมนต์นิมนต์ นิมนต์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 ประทับร่างแม่เบิกทรัพย์ มายามลูกยามหลานแล้วก็ให้โชคให้หมานนะปู่เด้อ นิมนต์นิมนต์ นิมนต์นิมนต์เร็วเร็วเร็วน้ำน้ำน้ำ มาแล้วเล่นน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้แล้ว
มาเมื่อยๆเล่นน้ำกับปูน้ำหอมน้ำหอม นิมนต์นิมนต์
เป่าทุกเข็นอย่ามาไกล เป่าทุกเข็น อย่ามาไกล อย่ามาไกล
นิมนต์นิมนต์นิมนต์ ตัวปูเปิดแล้วพอเด้อเปิดให้ลูกให้หลานได้ ได้บ้านได้เมี่ยงได้ไปสร้าง นิมนต์นิมนต์นิมนต์ปูเล่นน้ำได้แล้วเอาให้พ่อสักวันนะคะปูขาเอาให้พ่อสักวัน เอาให้พ่อสักวัน มาหาลูกหาเต้าแล้วเมื่อนี่เอานิมนต์นิมนต์ เสียบไว้นี่ก็ได้เสียบไว้นี่ก็ได้ เดี๋ยวเทียนไม่ปูมาไม่ปูตัวก่อนมา เด้อ เย็นป่ะน่ะ แต่งมาให้นะโบเด้อว่ากินหอด
ผู้ใด
เป็นจังไดปู มาหาลูกหาเต้าเป็นจังได ห่วยเอาน้ำมาแม่ เอาน้ำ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 เขียวมาให้ยาขวดเนี่ยเย็นๆนี่มาหมดไปเอาน้ำเปล่าก็ได้
ผู้ใดอยู่หันน่ะน้ำเขียว น้ำเขียวน้อยตั้งอยู่หันน่ะ เออนั่นน่ะนั่นน่ะ มีบ่ได้กะทิมีบ่ นี่ก็เอานั่นล่ะ เย็นเย็นมันบ่
พี่แอม
มันบ่เย็นมันบ่เย็นมัน
เอาแม่ จานโก้เอายาสูบมาจุดให้เพิ่นแม่
โอ้เอา
ไปเริ่มจุดค่ะ
พี่น้อง ตัวใดเจตู
สองตัว 53
เขียนให้ตัวใด
29753
อันนี้เลขฝัน
29753
แต่ว่าอัน เพิ่นบ่ให้ตัวเก่าแม่ยัง
เอาตัวเก่าป่ะ
นั่นตัวเก่าเขาอีกแล้ว
และ 573นะครับ
จุดแม่เจ้าแม่จุดไปบ้างเลย เจ้าจุดไปบ้างเหนียวก็พอละ
เป็นเลข
สาธุ
ตรงเจ้าบ่
ของปูนะครับ
สาธุสาธ
ตรงตัวเนาะ
ุ
972
แต่ว่า
3 ตัวเลย
มันบ่งามแหม92แหม แต่ว่า92อันอ้อมล้อมอ้อมรองคือบ่บอกไว้กว่านี้ซะดอกแต่ว่า
หันมาเจตุ
คือเหลี่ยมใส่กระดาษแต่บ่ยกขึ้นเออ
53เด้อ
มันเหลี่ยมใส่แดด
53กับ297ค่ะพี่น้องค่ะ กับ
ตัวนี้
573
มักตัวใดก็
เครื่องเฮาครบวันไหนเพิ่นมาบ่ค่ะ
พิจารณาเอา
เครื่องบ่ครบอีกบ่
ยับเข้าไปนั่งใกล้ๆเบิกทรัพย์เนี่ยเจตุ
เอา
ขยับติด
ชิดๆกันแน่
ไหมเอาไหม
จะได้เห็นปูเพิ่นงามซ้ำใดมื้อนี่
เพิ่นมาบ่
อ่ะพี่น้องใครเห็นคลิปนี้แคป
เอาเจ้าถือเอา
เอาถือนำกันจ้องเจ้าตัวไหนเจ๊
นี่แล้วสามตัวเลยเนาะเจตัง
แม่นอีหลีนี่
จ้า
ของก่อยสามตัวเลยเนาะเจตังนี่เนาะ
เออ
โอ
แมน
้
แม่นอีหลีนี่
แม่นใจเฮียดนี่ค่ะ
มันคือสิได้คือกัน
แมนจะหีด
บังเอิญตรงกันบอกครับ
แท้
วิ่งเจ็ดกับ
บ่ทัน
กระภูมิที่นี่เนาะ
สอง สาม
บ่ทันได้
ใช่ไหม
ตัวตรงเลยค่ะอยู่นี่เจตู
ถามเด้ บ่ทันได้ถามเจตู่ว่าได้เลขตัวใดเพราะว่ามาหมู่บ้านนี่ก็เข้าห้องรถแล้วก็ออกมานี่เนาะ
ค่ะ
ได้แต่ผีสินเฮียน
เมื่อคืนก็บ่ได้เว้าได้แต่ผีสินเฮียนหมู่บ้านนี่
แมนผีสินเหียนอยู่พุ่นแต่ว่าอยู่นี่นี่ได้นี่ละ
โอ้
ตัวเด่นก็คือ97นี่ละ
ตรงกับของเจ๊ตู่สามตัวเลย
แมนค่ะ
โอ
อีหลี้นี่
อีหลีไปเบิ่งไว้ปล่อยไปแล้วน้ำ
แมน
ว่าอีหลีนี่บ่ทันได้เบิ่งจักเที่
เจตังอ่ะได้ปล่อยไปหมดแล้วแมน
อีหลีอีหลี
ยอยู่
ปล่อยไปหมดแล้ว
พี่น้อง
เอาแล้วทีเนี้ยคนลุกเลยนะครับตอนนี้
บ่ทันได้ได้อยู่เนาะ
ใครเห็นคลิปนี้แชร์ไปแชร์ไปพี่น้อง
297ตัวนี้เลยตรงกันเป๊ะเลย
ตรงกันเป๊ะ
กลับหัวด้วยไหมเจ๊267
ห้วยกับกลับแน่นแล้วนะ
แต่ว่าคันสิมาตัวเก่าก็ย้าน29
กลับไว้
29มัน ร้อยองลององลองอยู่อย่าว่าโอ้ยอย่าว่า29เลยว่า
โอ้
อย่าว่ามาตัวเก่าเด้อ
ร้อยลองเอาลองดูสิ
ตัวใดร้อยอองลองค่ะเจ้
เพิ่นว่า
ตัวใดร้อยเอาลอง
คันถือรอบหน้าเอาใหญ่
เบิกทรัพย์
คือว่าเขียนเลขทูบให้เพิ่นแน่เขียนเลขทูบใส่แน่แล้ว
กว่าเก่าแน่เด้อ เอาเจ้าเขียนด้วยล่ะ
เจ้าละเขียนเอาได้เขียนน่ะ
บ่เห็นเลขธูปเลขธูปตัวใดค่ะ
นี่แม่เขียนใส่ใบนี่รถนี่
เบิ่งให้แหน่
963ครับ
เขียนใส่นี่เลยนี่
693 ใช่ไหม
เอาเลขทูบเอาตัวพุ่น
963
963
963
เจตุ
เอาตั้งหาก
เลขทูบพุ่นเอาตัวพุ่นพุ่นโซ่ใส่น้ำกันเลย
เลข โอ้โหนี่เอาตัวนี้ก็ได้เลขทูบเนี่ย
ใส่เลขธูป
โซ่ติดกันนะโอเค
นี่เอาเจ้าจับตัวนี้
ถือคนละอันเลย
โอ้เลขธูปนะ
อันนี้คือเลขทูบเด้อค่ะเด้อ มือเศร้านี่ สิเว้าปาฏิหาริย์ให้ฟัง
ค่ะ
ตั้งปะล่ำพิธีไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันได้จัดได้แต่ง ก็นอนก็บ่หลับดอกคิดหลาย
เอา คือสิ
<laughs> คิดว่า
ดี
ใส่เลขเจ้าเลขธูปบ่เดิน
อันนี้เลขทูบเพิ่นจุด
เลขเจ้าของคือบ่ลง
ว่าเลขของปล่อยส่วนโตแล้วอันนี้คือเลขในพิธี
ค่ะ
บัดนี้ ตื่นขึ้นมาปุ๊บมาเห็นเลขคือเลข9คือเลข6นี่ล่ะอยู่หันอยู่ท้ายเพิ่นน่ะ อยู่หม่องตีนเพิ่นไหม
ค่ะ
คดลองงองอยู่จนเอิ้นไผมาเบิ่งกับเบิ่งเอิ้นป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์มาเบิ่ง
ค่ะ
มาถ่ายรูปไว้แน่ว่าซั่นบัดนี้สักพักหนึ่งเจ๊กาแฟขี่รถแท้แล่แท้แล่แท้แล่มา อันแอนหมู่เจ้าแล้วเหรอบ่เจ้ข่อยละมาบ่ทันว่าข่อยได้ยินเสียงอันเป่าเป่าอันเป่าสังว่าซั่นโอ้ยบ่ทันมีผู้ใดมาอยู่บ่ทันแล้ว
บ่มันได้เลิกพอดี9 โมง
บ่เรามาก่อนเด้
เรามาก่อน9 โมงบ่
แม่นเราขี่รถมาเลยแล้วว่าเรามาก็เลยว่า
เรามาเราบ่เห็นไผ
บ่เห็นไผแล้วว่าแม่นแล้วแล้ว
โอ
เราได้ยินเสียงเป่าสังน่ะ
้
ก็เลยถามว่าแม่นหยังล่ะเจ้เอ้าข่อยว่าแม่นแล้วก็ได้ยินเสียงเป่าสังปู่ไปเอิ้นเอาเจ้าตัวน่ะพะนะบัดมาจุดธูปแล้วจังค่อยซองสอด
เลขธูปตัวใด
เลขท้ายกะรถเจกาแฟนั่นคือ63เต็มๆเลย
ค่ะ
เอ้ย
เออ ปู่ไปเอิ้นเอาเหล้ามา
63 93บ่ทันได้ออก 63
ท้าย 63 39 93
6393อย่าลืม
อย่าลืม63
เลขท้ายรถเล่าเลย
ตัว 963 ค่ะ FC
เรามาขายกาแฟนี่ตลอดแหม
ยับมาจักหน่อย
งามอยู่ดิเนาะ
ยับเข้ากันเออ
ชิดๆกันแน่
มันไกลเออ
จุใส่กันดู
โอเค โอเคมันไกลกัน
เอาสั่นจุ